คุณหมอ ขอเล่า
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสัตวแพทย์ธนินทร์พัฒนาเสนนะครับ ผมเป็นผู้จัดการแผนกพยาธิวิทยา ของบริษัทศูนย์วิทยาศาสตร์เบทาโกรนะครับ อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ คุณหมอน้องๆในเครือเนี่ยเรียกผมว่าพี่สูนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องโรคพยาธิตัวตืดนะครับ แล้วก็โรคพยาธิเม็ดสาคูนะครับ มันเกี่ยวข้องกันนะครับ พยาธิตัวตืดเนี่ยพบได้ทั้งในวัวแล้วก็ในสุกรนะครับ ในวัวเนี่ยจะเป็นทีเนียตระกูลทีเนียทั้งหมดนะครับ จะเป็น Taenia saginata ส่วนในสุกรเนี่ยจะเป็น Taenia solium นะครับ แล้วก็จะมี Taenia asiatica ด้วยนะครับ ซึ่งพวกนี้สามารถติดคนได้นะครับ เป็น foodborne pathogen นะครับ เป็นพยาธิที่ก่อโรคได้ทั้งในคนและในสัตว์นะครับ ถือว่าเป็น zoonosis ที่สำคัญ ส่วนพยาธิเม็ดสาคูนะครับ เกิดจากเชื้อตัวพยาธิ Taenia solium นะครับ เป็นระยะตัวอ่อน ที่เรียกว่าเป็น cysticercosis นะครับ ที่สามารถพบได้ในคนนะครับ ไปพบตามกล้ามเนื้อต่างๆ ในอวัยวะต่างๆของคนนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตัวทีเนียเนี่ยเป็นพยาธิทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นพยาธิตัวตืดนะครับ ขนาดใหญ่ที่สามารถเจริญเติบโตได้ทั้งใน ใน โค นะครับ ในสุกรแล้วก็ในคนนะครับ เมื่อตัวเขาเข้าไปอยู่ในลำไส้แล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะไปกินอาหารไปดูดสารอาหารต่างๆในลำไส้นะครับ แล้วเขาจะเกาะอยู่ที่ผนังลำไส้ด้วยตะขอที่หัวเขาที่เรียกว่า scolex นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดลำไส้อักเสบได้นะครับ แล้วเมื่อปลายปล้องสุดท้ายเนี่ยครับเขาเรียกว่า proglottid นะครับ จะเป็นปล้องสุกนะครับ หลุดออกมาแล้วที่ออกมาพร้อมกับอุจจาระนะครับ สิ่งที่พบก็คือ ถ้าในคนนะครับ ก็อาจจะมีการคันที่รูทวารหนักนะครับ เมื่อถ่ายออกมาแล้วเนี่ยออกสู่ภายนอกเนี่ยมันก็จะเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นโคเป็นสุกรกินเข้าไปก็ทำให้เกิดโรคได้นะครับ เวลากินตัวอ่อนเข้าไปเนี่ยเรามักจะพบตัวอ่อนที่เป็นลักษณะที่เรียกว่าเม็ดสาคูในกล้ามเนื้อนะครับ จะเป็นเม็ดใสๆนะครับ เป็นน้ำใสๆคล้ายๆซีสนะครับ แล้วก็มีตัวอ่อนอยู่ภายในนะครับ ตามกล้ามเนื้อต่างๆ เช่นกล้ามเนื้อในสุกรเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อโคนลิ้นนะครับ กล้ามเนื้อ พวกซี่โครง กล้ามเนื้อกระบังลมต่างๆนะครับ ในวัวก็จะเป็นกล้ามเนื้อโคนลิ้น กล้ามเนื้อซี่โครงเหมือนกัน กล้ามเนื้อกระบังลมนะครับ กล้ามเนื้ออก อย่างเช่นที่เขาเรียกว่าเสือร้องไห้หรือ brisket นะครับ เวลาถ้าคนเรากินอาหารพวกนี้ที่เป็นอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบหรืออาหารดิบๆนะครับ อย่างบ้านเราก็จะมีการกินพวกลาบลู่ก้อยจู้ต่างๆนะครับ ที่กินดิบๆเนี่ยกินทั้งเนื้อวัวนะครับ เนื้อหมูเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้รับ เชื้อพยาธิเม็ดสาคูในกล้ามเนื้อเข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะไปแตกตัวนะครับ แล้วก็กลายเป็นตัวโตเต็มวัยในลำไส้ของเรา แล้วก็เกาะที่ผนังลำไส้เราทำให้เราลำไส้อักเสบนะครับ ครั้งเวลานอนก็อาจจะมีการคันก้นบ้างนะครับ เนื่องจากตัวพยาธิมันหลุดออกมานะครับ แต่สำหรับในโรคพยาธิเม็ดสาคูในคนนะครับ พวก cystic cirrhosis นะครับ ก็คือเราได้รับไข่พยาธิที่ปนเปื้อนในสภาพแวดล้อมนะครับ ประเทศโลกที่สามอย่างทางสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการถ่ายที่ไม่ถูกสุขลักษณะเนี่ย เวลาคนที่ได้รับเชื้อมีมีตัวพยาธิอยู่เนี่ยก็จะถ่ายออกมาในธรรมชาตินะครับ แล้วตัวไข่เขาเนี่ยก็จะฟักออกมาเป็นตัวอ่อน แล้วก็เจริญเติบโตในแหล่งน้ำใน พืชในสัตว์น้ำนะครับ แล้วเวลาคนที่รับประทานอาหาร หรือว่าไปสัมผัสกับพวกแหล่งน้ำพวกเศษดินเศษอาหารอะไรพวกนี้นะครับ แล้วเอาเข้าปากไปเนี่ยตัวอ่อนเขาจะเข้าไชเข้าไปในกล้ามเนื้อของคนนะครับ ผ่านผนังกระเพาะอาหารนะครับ ไปเจริญเติบโตเป็น ตัวอ่อน เป็นซิสอยู่ในกล้ามเนื้อต่างๆ ใน อวัยวะต่างๆนะครับ เช่นบางรายเจอที่สมองนะครับ เจอที่หัวใจ เจอที่กล้ามเนื้อลายนะครับ ส่วนการเกิดโรคในในคนนะครับ ที่เรียกว่าพยาธิเม็ดสาคูนะครับ หรือ cystic cirrhosis เนี่ย ในคนเราเนี่ยจะได้รับพยาธิจากตัวพยาธิทีเนียโซเลียมนะครับ ที่พบในหมูนะครับ เมื่อบริโภค อาหารกึ่งสุกกึ่งดิบ หรือน้ำหรือปนเปื้อนทางมือนะครับ เข้าไปเนี่ยไข่พยาธิก็จะไป กลายเป็นตัวอ่อน แล้วก็ไชผ่านผนังกระเพาะนะครับ ผนังลำไส้นะครับ ไปตามอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเราอะนะครับ อย่างพวก หัวใจสมองกล้ามเนื้อลายต่างๆนะครับ แล้วก็ฟอร์มตัวเป็นซิสนะครับ ซิสของตัวอ่อนเนี่ย แล้วการก่อโรคในผู้บริโภคก็คือเมื่อไหร่ที่ซิสตัวเนี้ยเขาตายหรือเขาเสียหายเนี่ย เขาจะทำให้เกิดความเสียหายของอวัยวะและกล้ามเนื้อหรือเนื้อเยื่อต่างๆ อย่างถ้าเข้าไปที่หัวใจนะครับ เราก็จะพบลักษณะของการเต้นหัวใจผิดปกตินะครับ มีการอักเสบของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจตาย หรือในกรณีที่ร้ายแรงก็คือมีการหัวใจวายเฉียบพลันนะครับ ทำให้เสียชีวิตได้ ส่วนในสมองเนี่ยก็อาจจะมีอาการทางระบบประสาท มีการชักหรือหนักที่สุดก็คือหมดสติหรือเสียชีวิตได้นะครับ โรคพวกนี้สามารถตรวจด้วยตัวผู้บริโภคเองได้ ก็คือถ้าในในส่วนที่ตื้นๆ หรือว่าส่วนที่เป็นพื้นผิวเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าเป็นก้อนๆ แข็งๆ อยู่ตามตามตัวนะครับ บางรายที่เคยมี report เนี่ยก็พบที่ตานะครับ ที่ลิ้นนะครับ ก็จะเป็นตุ่มแข็งๆ ตุ่มจับได้คลึงได้นะครับ หรือในกล้ามเนื้อเราก็จะรู้ว่ามันมีลักษณะเป็นเป็นก้อนอะไรแข็งๆ อยู่ในกล้ามเนื้อนะครับ คุณหมอก็ทำการรักษาและการผ่าตัดหรือจะทำอย่างอื่นต่อนะครับ ทีนี้พูดถึงการป้องกันนะครับ การป้องกันของโรคนี้ ทำได้โดยหนึ่งก็คือเรากินอาหารที่สุกนะครับปรุงสุกเป็นการทำลายตัวอ่อนของพยาธิตัวนี้นะครับ ผ่านความร้อนนะครับทำสุกนะครับไม่สัมผัสกับสภาพแวดล้อมที่ไม่ไม่ไม่สะอาดนะครับเข้าห้องน้ำล้างมือ ไม่ไม่ใช้น้ำที่เป็นน้ำธรรมชาตินะครับไม่สัมผัสดินไม่เอาอะไรเข้าปาก ผักก็ล้างให้สะอาดนะครับส่วนการตรวจตัวอย่างนะครับตรวจแล้วก็เก็บตัวอย่างเนี่ยเก็บได้โดย เวลา เข้าโรงเชือดเนี่ยก็จะมีคุณหมอหรือมีเจ้าหน้าที่ที่เป็น Meat Inspector เนี่ยครับตรวจในลายลายโรงเชือดเนี่ยก็สามารถตรวจจากอวัยวะหรือกล้ามเนื้อที่ มักจะพบ ตัวพยาธิตัวนี้นะครับอย่างเช่นที่นี่ในสุกรก็จะเป็นพวกกล้ามเนื้อโคนลิ้นกล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงกล้ามเนื้อกระบังลมนะครับ พวกนี้จะจะมีการตรวจ แล้วก็พยาธิตัวนี้เมื่อเวลาฟอร์มตัวเป็นซิสแล้วเนี่ยเขาจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ทำให้มองเห็นด้วยตาเปล่าได้ชัดเจนนะครับสัมผัสได้ จับได้ว่าเป็นเป็นเม็ดซิสนะครับ ก็สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า หรืออาจจะเป็นการเก็บ อุจจาระของตัวสัตว์นะครับจากในฟาร์มมาส่งตรวจเพื่อหา ไข่ของพยาธินะครับทำเป็นโปรแกรมเพื่อป้องกันแล้วก็ทำการถ่ายพยาธิในระหว่างการเลี้ยงนะครับตัวอย่างที่เก็บก็เก็บจากตัวอย่างที่พบนะครับแล้วก็อุจจาระก็ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กรัมต่อเล้านะครับ ตัวอย่างพวกนี้ห้ามแช่แข็งนะครับ แนะนำให้แช่เย็นมา ตัวอย่างเนี่ยสามารถส่งที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เบทาโกรได้นะครับเรารับตัวอย่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยสามารถสอบถามได้ที่ call center ของบริษัทศูนย์วิทยาศาสตร์เบทาโกรนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณมากนะครับที่ให้ความกรุณาชมคลิปนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับการทำฟาร์มด้วยนะคะ